ครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนักปั่นสล็อตทั้งคนนะครับผมวันนี้อยู่กับจารย์พีตีมือแตกครับผมเมื่อวานก็ปั่นวันนี้ก็ปั่นพรุ่งนี้ก็ปั่นสล็อตนะโอ้โหช่วงนี้ติดเกมนี้มากเลยเนี่ยปาร์ตี้ร้อนแรงสุดเหวี่ยง Rave Party Fever เวอร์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 เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้มาที่ทุน ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท มา bet ไปก่อนเลยนะน้อย สามบาทสามสิบหมุน ช่วงนี้พี่จีเขาแจกจริงอะ แจกจริงแจกจัง แจกตังค์ทุกวัน เออ สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ เรามาร่วมกิจกรรมในกลุ่มกันเลยนะจ๊ะเมื่อวานไม่ได้แจกนะเรามาแจกวันนี้กันเทนเนอะ อืมวันจันทร์ติด stream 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 อาร์ โอ วี อือหือโอ้โหเรียงแถวตรง หมาตืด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 นะทุกท่านเห็นด้านบนไหมหกสิบห้า ถ้าเกิดมันเต็มช่องหกสิบห้าใช่ไหม เราจะได้ฟรีเกม โย่แคสแผ่นเลยวายสวยงามลูกบอลดิโก้ทองคำ ตืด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 ระเบิดแล้ว โอ้โหเอาเลย ไหล ไหลมาโอ้โหเก้าสิบเก้าบาทมาแล้วดอกแรก อือหือ มาเทียสิบหมุนก่อนเดี๋ยว ปรับไล่ไล่หาราคาก่อนนะ ขออนุญาตขออนุญาต แล้วเราจะไปเป็นหนักแล้วเราจะไปเป็นหนักเขาเรียกว่า ไล่เบ็ดราคาต่ำให้มันล้างหน้า ไป เตือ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  เอ้ย สุดสุด อ่า มาห้าสิบบาท ก็เอาก็เอา แตกไปดิครับผม เออวางอย่างงี้รู้ไหม โบ๊ะ โบ๊ะ เออหูฟังก็มา เต็มหน้าเลยครับผมอย่างงี้ เต็มหน้าเห็นว่าเรียงเรียงกันอย่างเงี้ย โอ้โหกี่อันเนี่ยอือหือไปอีก แคสแผ่นแล้ว เฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้วแบบจานพี เอารางวัลก้อนโต จัดไป สวยกันเน่ สวยกันเน่ อืม ไม่ถึงหกสิบห้าสักที หกสิบห้าสักทีดิ ขอหลอดเต็มๆอ่ะ เอาให้หลอดเต็มๆหน่อยดิ ว้ายมีสิทธิ์มีสิทธิ์เต็ม โอ้โหเต็มแล้วครับผมเต็มแล้วครับผม เป็นราคาอื่นไม่เต็มนะมาเต็มราคาสองบาทนะโอ้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะฮะ ว้าย คูณสองไปแปดบาทก็เอาเราเก็บทุกดอกนะครับผมเก็บทุกดอก อืม ไว้ เออ จะเต็มเต็มหลอดอีกไหม เอา free game หมดไปแล้วเหรอ โอ้โหแค่แป๊บเดียวเองเนาะ free game มันแป๊บเดียวเองนะ มาเนี่ย bet บาทหนึ่ง สิบตาแล้วก็ไป bet เก้า ฝืบฝืบฝืบ บาทหนึ่งจะเข้าหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะครับ โอ้โห หรือจานจะเปลี่ยนสีผมดีวะเนี่ย เออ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  บึ้ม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  เอ้ย มาอีกเลยครับผมสแครชหน่อยดิเจ โจ จริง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  เออโหไม่ทองคำครับผม อืมจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วนะ โอ้โหอีกนิดเดียวจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ขายแค่สองอันสามอันเองนะ ทำไมมันใจร้ายกับจานจังวะ อ่ะดิสโก้ทองคำอ่ะก่อนอื่นอย่าลืมอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อมาเข้าร่วมกิจกรรม จารย์พีตีมือแตกอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะลิงก์เพจอาจารย์ปักหมุดอยู่ใต้ล่าง แล้วก็ใครจะติดต่ออาจารย์เรื่องใดก็ ลิงก์รวมอ่ะมี ทั้งกลุ่มทั้งเพจทั้งไลน์ติดต่ออาจารย์นะ มา เงินรางวัลก้อนต่อยี่สิบหกบาท อ๋อฮะ มาเลยครับผมมาเลยครับผม โซโล่เบ็ดเก้า โอ้ ผลลัพธ์วันนี้ปาร์ตี้จานพี จัดไป ติ้ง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 หนองติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนอง เออ ปิ๊ง เออ แตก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  เออหูฟังมา เอาหน่อยลูกบอลทองคำก็มาเออ ไหลไหลขอไหล ไหลอีกไหลอีกอยากเต็มหกห้าอยากเต็มหกห้า ระเบิดไป วายโอ้ไม่ได้วายได้เป็นหูฟังโอ้โหเต็มดิครับผมอย่างนี้มา free game มาแล้ว free game มาแล้ว จัดไป มาครับผม free game บรึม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  โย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 ผลหนึ่ง วาย ยังไม่ได้วายอีกอะ ไม้ทองคำ คูณสอง สแคสสแคสสแคสไปเรื่อยสแคส มันสแคสแปดอะนะเอ้ยอะไรอะ ไป คูณสี่ มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับก็มาเลยครับ บึ้มบึ้มอย่าลืมนะติดตามโค้ดลำนะเรามาร่วมกิจกรรมในกลุ่ม จานพีตีมือแตกกันได้เลย วาย เออสามร้อยยี่สิบเก้า โอ้คุณเจ็ดแล้วว่ะคุณเจ็ดแล้วว่ะ วาย เออ ไป ไหลอีก โอ้ยสวย อือหือ เงินรางวัล super mega หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มา bet สิบบาท ดูดิจะเข้าแก๊ปหรือเปล่า จะเข้าแก๊ปล็อกเราหรือเปล่า วายฮะมันพูดว่าวาย ว้าย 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 ตืดตืด หูฟังซาเบลซาแบะ เออเจ๋ แบะไปหนึ่ง อ๋อไม่มีตัวไหล เค เคด้วย วาย วายมาอีกแล้ว บึ้มบั้มซัมเบ้โอ้โหแตกไปแล้วโอ้โห อย่างครับเนี่ยห้าสิบโหเรียบร้อย เรียบร้อย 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 โบหูฟังมาอีกครับผมได้ต่อหลายเครื่องสแครชดีเจ อ่าฮะ โหรอบนี้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ยอย่าลืมนะกดไลค์และกด Subscribe กับช่องจานพีกันด้วยนะโอ้โหตัวการ์ตูนหลุดจานมัวแต่ดูเกมเพลินเลย เออ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องจานพีทีมก็แต่งกันด้วยนะฮะแล้วมาร่วมกิจกรรมในกลุ่มนะบางทีอาจารย์ก็จะแจกกิจกรรมใน ไลน์แอดนะอย่าลืมกดแอดไลน์แอดอาจารย์มานะลิงก์อาจารย์ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะโยโย่ โอ้โหได้น้อยอ่ะ บึ้มมาดอกสุดท้าย เออ เออ โอ้โหวันนี้มันแตกน้อยจังวะ เอ้ยก่อนจากนี้ขอบึ้มบึ้มหน่อยเด้ ขอบึ้มบึ้มหน่อยเด้ มีให้บ่ มีให้บ่ เอาหูฟัง ขอแน่ขอแน่ วาย สวย โอ้โหอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะได้นะโอ้โห ได้น้อยว่ะเบ็ดสิบบาทนั้นเนี่ย ถือว่าน้อยนะอะ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่น่าแตกอะเดี๋ยวมาแก้แค้นแก้มือใหม่นะสำหรับคลิปหน้าเป็นเกมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะครับผมโอ้โหวันนี้ก็บอกกันไป ไม่เยอะมากนะแต่ก็ได้นะเออสำหรับวันนี้จานพีต้องขอตัวลาไปก่อนอ่ะอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมในกลุ่มเด้อเออเออเออสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า